มาทำไข่ยางมะตูมกันจ้า ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาไข่ใส่และจับเวลาเลยจ้ะ จับเวลากันเลย ไข่ยางมะตูมนี่ต้องทำกับไข่เก่านะ ใช้ไข่เก่าจ้ะ ไข่ใหม่ทำ ทำได้ แต่ว่าไม่สวย สู้ไข่เก่าไม่ได้ ถ้าทำไข่ยางมะตูม ทำไข่ต้ม ทำไข่พะโล้อะไร ต้องใช้ไข่เก่าทั้งหมดจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสาใช้เวลากี่นาที ออกมาแล้วสวยเลยแหละจ้ะ เวลาเราเอาไข่ลงไปสักนาที หรือว่า สองนาทีก็แล้วแต่เราต้องคนบ้างนะ เพื่อว่าไม่ให้ไข่แดงอ่ะ ลอยไปติดกับเปลือกไข่จ้ะ คนให้ไข่แดงไปอยู่กลางลูกมันไม่เข้ากลางหรอกแต่ก็ก็มันก็จะไม่มาติดเปลือกอะจ้ะต้องคอยคนคอยพลิกไว้จ้ะ คอยคนไว้ นาทีคนสักทีแต่ต้องคนช่วงแรกๆนะ ช่วงที่ว่าไข่ยังไม่สุกอะจ้ะ ต้องคอยคนคอยคนคอยพลิกไว้จ้ะ อย่าให้ไข่แดงติดเปลือก ออกมาแล้วมันจะได้สวย ไข่ยางมะตูมนี่ต้องใช้ไข่เก่านะคะ ใช้ไข่เก่าเท่านั้นค่ะไข่ใหม่ทำไม่ได้ ทำได้ก็ออกมาไม่สวย ไข่เก่าเป็นสิบวันเนี่ยสิบวันสิบห้าวันยิ่งดีจ้ะ ไข่ใหม่นี่หนึ่งถึงเจ็ดวันนี่ถือว่ายังเป็นไข่ใหม่ ยังไข่แดงยังกลมอยู่แต่ถ้าเจ็ดวันขึ้นไปไข่แดงจะจะไม่ค่อยกลมแหละ นั่นแหละเราเอามาต้มได้แหละ ต้มหรือว่าทำไอ้เนี่ยทำไข่ ยางมะตูมอะไรจะสวยแหละสวยพอสวยกำลังดีเลยไข่ประมาณสิบวันจ้ะ สาสาเสียงไม่ค่อยมี ต้มเสร็จ ได้เจ็ดนาทีแล้วก็เอา เอาออกจากน้ำร้อนเลย เอาไปใส่น้ำอุณหภูมิห้องเลย แต่ถ้าได้น้ำเย็นยิ่งดีนะ ถ้าได้น้ำเย็นยิ่งดี จะคือว่าเหมือนว่านอกความร้อนจากร้อนไปเย็นเลยอ่ะ ไข่จะสวยมาก แต่นี่สาสาไม่มีน้ำเย็นสาใช้น้ำอุณหภูมิห้อง ใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำเต็มหม้อเลยจ้ะ เอาไข่ลงไปแช่เย็น เดี๋ยวสาปอกให้ดูนะ ว่าสวยไหม และทำกับไข่เป็ดนี่อร่อยไข่ยางมะตูมอ่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆน้ำปลาพริกสักถ้วยอืมเตยจ๋า พูดแล้วอยาก ใครเข้ามาช่องสากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้สาอาหารใต้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มากินไข่ยางมะตูมกันจ้า